สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะในช่วงเดือนกันยายน 2566 นี้นะคะเดี๋ยวจะแยกพยากรณ์ให้ทั้งคนโสดคนมีแฟนแล้วก็ที่มีคนคุยหรือเบลอๆกันอยู่นะคะ มาดูกันเลยเรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดนะคะความรักของคุณนะคะโอกาสของคุณจะมีไหมในช่วงเดือนกันยานี้นะคะ Justice นะคะ Eight of Cups นะคะ แล้วก็ The Hermit 4แล้วก็ The Hangman อันนี้ไพ่ใหญ่ก็ขึ้นมาในลักษณะของ3ใน4เลยละกันนะคะโอกาสเรื่องของความรักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแต่ทีนี้จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรมาดูกันนะคะ8ถ้วยดูเหมือนว่าคุณกำลังจะปฏิเสธ ใครบางคนที่อาจจะเป็นคนในอดีตที่จู่ๆหายไปแล้วก็กลับเข้ามาเหมือนจะเปิดใจเหมือนจะให้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะและ อาจารย์มองว่าจากที่คุณเคยรอคอยใครบางคนรอการเลือกของเขาหรือรอการตัดสินใจอะไรบางอย่างของเขามานานเนี่ยเดือนนี้ คุณจะปฏิเสธท่าทีของเขานะคะแต่มันเป็นลักษณะของการปฏิเสธชนิดที่แบบ ตัวไป แต่ใจอะไม่ตัด นะคะดูเหมือน คุณใจจนใจคุณอะมันจมอยู่ที่คนคนนี้มากคุณรู้ว่า ถ้าเขากลับมาเนี่ย คุณรู้ว่าคุณจะมีความสุขขนาดไหนแต่ในขณะเดียวกันน่ะคุณก็รู้ด้วยเหมือนกันว่าคุณจะทุกข์ขนาดไหนด้วยเหมือนกันคุณก็เลยคิดว่าคุณจะไม่ไปต่อแล้วคุณจะทิ้งมันแล้วคุณจะไม่รับไมตรีเขาแล้วไม่สานต่อความสัมพันธ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะทีนี้พอคุณปฏิเสธไป โอกาสที่จะเข้ามาใหม่มีไหมมันยังไม่มานะพูดตรงๆหรืออาจจะมีคนที่ชอบคุณอยู่แต่ว่าเขายังอยู่ห่างคุณนะคะยังไม่ได้รู้จักกันดียังไม่ได้สื่อสารกันอะไรกันยังไม่ถึงวาระของเขานะคะทีนี้มันกลับมาที่ตัวคุณเนี่ยนะคะ ตัวคุณนะคะบอกเลยว่าต่อให้คุณน่ะปฏิเสธโอกาสที่เคยผ่านมาแล้วเข้ามาอีกครั้งอ่ะ มันดูโล่งเหมือนกันนะแต่สุดท้ายอ่ะ คุณก็ยังรู้สึกทรมานหรืออาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ในการลืมคนคนนั้นน่ะอยู่ดีนะคะ คุณจะรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากจะส่งผ่านมาหรือว่าข้อความทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็อาจจะแบบ เหมือนกับมาทบทวนซ้ำไปซ้ำมาอีกครั้งนั่นแหละนะคะ แต่ว่าคุณคงไม่กลับไปแล้วนะคะแล้วคุณก็อาจจะเหมือนจมอยู่กับอดีตความเจ็บตรงนี้อีกไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ตัวทำอย่างใจเป็นอีกอย่างนะคะ ทีนี้มีอะไรต้องระวังอีกนะคะ The High Priestess นะคะ คุณเครียดมากกว่าปกติ จิตใจก็สับสน อารมณ์ก็ไม่ค่อยมั่นคง แถมเดือนนี้อาจจะดูดวงมากกว่าปกติด้วย บางทีดูซะจนตัวเองเนี่ย โอเค ไม่ต้องมาดูให้ฉันละ ฉันไปเรียนดูของฉันเองก็แล้วกัน <laughs> คุณอาจจะแบบโอเค ฉันไปเรียนดูก็ได้นะ ฉันไม่ต้องมาถามใครเพื่อให้ได้คำตอบแบบซ้ำๆเดิมๆแบบนี้หรอก อะไรอย่างนี้นะคะ ระวังจิตใจที่สับสนก็แล้วกันเน้นๆเลยนะคะพักผ่อนให้เพียงพอ รอบเดือนคุณอาจจะมาไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ด้วยเดือนนี้นะคะ มาต่อกันสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ Two of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles นะคะ The Chariot 3 ใน 4 เป็นไพ่เหรียญหมดเลย ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์โดยรวมจะพูดไปถึงเรื่องของความมั่นคง ความชัดเจน การสร้างหลักสร้างฐาน การสร้างความมั่นใจให้กันในระยะยาว นะคะ ถึงแม้ว่าบางอย่างอาจจะยังมีเรื่องที่ ขัดแย้งกันหรือยังไปกันไม่ได้อยู่ แต่เดือนนี้นี่มองว่าก็น่าจะมีเรื่องของการได้ปรับความคิดความเข้าใจอะไรกันบางอย่างนะคะ ทะเลาะไหมทะเลาะนะคะ แต่ทะเลาะแล้วก็จะพยายามปรับเข้าหากันด้วยนะคะ เดือนนี้แฟนคุณจะไม่ค่อยอยู่หรือมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น 2 เหรียญ Chariot เดินทางที่ว่าอาจจะหมายถึงเดินทาง2บ้านก็ได้นะ ไม่ได้บอกทุกคนเป็นนะคะ อย่ามัวแต่ไปวีนนะคะ เดินทาง2บ้านหรือว่าต้องเฉลี่ยความสัมพันธ์เฉลี่ยเวลาให้คนอื่นด้วยที่ไม่ใช่แค่เรานะคะ ตัวคุณก็ยังเหมือนยังคงรอคอยเขาอยู่ รอคอยคำตอบหรือว่ารอคอยความชัดเจนนะคะ แล้วก็9เหรียญเดือนนี้คุณจะ เหงาเหงาหน่อยนะคะ อยู่เขาเพราะว่าเขาอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง หรือบางทีก็ติดต่อไม่ได้ หรือบางทีก็นะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยสภาพจิตใจคุณก็ยังโอเคนะคะ มีเงินใช้มีงานทำเรื่องอื่นในชีวิตโอเค happy นะคะ อาจจะพร่องๆเรื่องแฟนไปบ้างเหงาไปบ้างในบางทีก็ประมาณนี้แหละนะคะ มีอะไรต้องระวังอีกนะคะ Nine of Wands นะคะ กับญาติพี่น้องกับคนใกล้ชิดหรือกับเพื่อนๆแฟนบางทีคุณก็เป็นนางตัวร้ายเหมือนกันนะ จะออกฤทธิ์ออกเดชอะไรยังไงนะคะ เราจะคุยเคลียร์หรือจะไอ้คำว่าเคลียร์ของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นการหาเรื่องทะเลาะในแง่มุมของเขาก็ได้ ในมุมมองของเขาก็ได้ จะทำอะไรจะโวยวายจะหรือจะเคลียร์จะปรับความเข้าใจอะไรกัน ให้เกียรติเขานิดนึงนะคะ ด้วยการมาคุยกันส่วนตัวไม่ใช่ไปพูดต่อหน้าเพื่อน หรือว่าไปพูดต่อครอบครัวต่อหน้าครอบครัว อันนี้ไม่โอเคไม่น่ารักนะคะ ต่อกันนะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยอยู่นะคะนะหรือที่เบลอๆอยู่ว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ Nine of Swords นะคะ Hierophant Ace of Swords นะคะ Five of Cups นะคะ ดูเหมือนเดือนนี้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีแต่เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่โอเค เครียด toxic มากๆ เดือนนี้สถานการณ์จะผ่อนคลายมากขึ้น แต่ไม่ได้ผ่อนคลายในลักษณะที่มันจะสมหวังอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะ เหตุการณ์มันอาจจะมา ขมวดปมแล้วโผล่ในเดือนนี้ได้ ในเดือนกันยานี่แหละ คนที่ไม่ใช่จะไปจากชีวิตคุณนะคะ อย่าไปเสียดมเสียดายอะไรมากนะคะ ถ้ารู้สึกว่าจิตใจเอาไม่ไหวหรือเริ่มรู้สึกแบบทดท้อใจทำไมโลกมันใจร้ายกับฉันแบบนี้ บางทีฟังธรรมะเนาะ ธรรมะในรูปแบบที่คุณต้องการก็ได้ หรือว่าหาคนคุยเช่นเป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่ไปหาคนคุยซ้อน หรือว่าหาคนคุยหาเรื่องเข้าตัวนะ หมายถึงว่าคนที่เขาจะรับฟังเรา คนที่เขาจะ ปลอบใจเราได้ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอในการที่จะดึงสติเราได้นั่นเองนะคะ เดือนนี้นะคะ การจากไปของคนคนนี้ การหายไป การขาดการติดต่อ หรือการเปลี่ยนท่าทีแบบฉับพลันไปเลยแล้วของเขาเนี่ย จะทำให้คุณน่ะตัดสินใจกับชีวิตของตัวเองอะบางอย่างได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะ มันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะ happy กับทางนี้ 100% หรอก แต่คุณจะเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง หรือว่าเลือกคนที่ถูกต้อง เลือกอนาคต เลือกสิ่งที่ใช่ของตัวเองได้นะคะ สิ่งที่ต้องระวัง The Stars นะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าไปดูดวงมากเกินไปนัก ดูเหมือนว่าการที่คุณฝากชีวิตตัวเองไว้กับดวงดาว ไว้กับไพ่ ไว้กับการพยากรณ์เนี่ย มันทำให้คุณอ่อนแอลง หมายถึงอ่อนแอที่จิตใจนะคะ จะกลายเป็นว่าคุณจะมัวแต่รอรับในสิ่งที่ดวงดาวบอก แต่ว่าตัวเราไม่ได้ฝึกความเข้มแข็งทางจิตใจขึ้นมารับกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนเลยนะคะ ฝากความหวังไว้ที่กำมือของเราเท่านั้นนะคะ สอนตัวเองด้วยว่าโลกมันไม่แน่ ไม่ต้องให้คนอื่นสอนนะคะ บางทีดวงดาวมันก็ไม่ได้บอกคุณได้ทุกอย่างหรอก ดูดวงเนี่ยมันไม่ได้แม่น 100% ทุกอย่างหรอก นี่พูดเลยในฐานะหมอดูนะคะ บ้งเบิ้งอะไรต่างๆก็มีนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ Channel อาจารย์ด้วยรวมไปถึงอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึง แม่นไม่แม่นอยู่ใน status ไหนความรักเป็นยังไงนะคะนะ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาปรับปรุงเรื่องของการพยากรณ์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย